ครับ เห็นไหมเป็นทูละเทอร์โบ คือเขาเคยเล่นนั่นแหละผู้กระแตแหละ เนี่ยไปเล่นยาก
ของท่านกับผม ขึ้นราคาร้อยหนึ่ง
ร้อยหมด
ทีมทีม
ท่านพบร้อยร้อย ร้อยไม่เกินสี่ต่อท่านสักสองหลุมในฐานะที่ผมเป็นคนหนุ่มและไม่มีเมียเยอะเหมือนท่าน
ใส่ไม้ ประกาศใส่ไม้ ตียัดดากวัวนี่เลยวะ